วิดีโอนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการว่ายท่าฟรีสไตล์ที่ผมใช้ในการแข่งขัน ถ้าคุณพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมโฟกัสเลยก็คือความเร็ว ผมไม่ได้โฟกัสที่ว่าผมจะว่ายถึงไหม แต่ผมโฟกัสที่ความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดเล็กๆเนี่ยมันสำคัญต่อผมมาก และเทคนิคที่ผมจะบอกในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ผมใช้จริงๆนะครับในการแข่งขันเลย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เทคนิคแรกเลยก็คือเตะขาต้องต่อเนื่อง เวลาเตะขาท่าฟรีสไตล์เนี่ยผมจะเตะขาต่อเนื่องมากๆ ผมจะไม่เตะขาเป็นจังหวะแบบหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ผมเตะขาอย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าเตะขาอย่างนั้นเนี่ยใช่ว่าว่ายได้ไกลแล้วก็ไม่เหนื่อย แต่ผมจะว่ายไม่เร็ว อย่าลืมว่าผมโฟกัสที่ความเร็วนะ ผมจะแตะขอบสระเป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมต้องเตะขาต่อเนื่องตลอดเวลา สู้กับแรงต้าน เหนื่อยก็เหนื่อยแหละ แต่ผมต้องเตะขาต่อเนื่อง เทคนิคต่อไปที่ผมใช้เลยก็คือการหายใจทุกสองแขน ผมเป็นนักกีฬาว่ายระยะกลาง ก็คือว่ายระยะ ร้อย เมตรบ้าง สองร้อย เมตรกับ สี่ร้อย สองร้อย เมตรกับ สี่ร้อย เนี่ยเป็นระยะหลักผม มันเป็นระยะที่ต้องว่ายเร็วแล้วก็ไกล ไม่ได้ว่ายไกลแบบ ห้า กิโล สิบ กิโลที่ต้องว่ายความเร็วคงที่ แต่ สองร้อย กับ สี่ร้อย เนี่ยเป็นการว่ายที่แบบว่าเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ แล้วก็ว่ายไกลด้วย เวลาว่ายเร็วในระยะไกลๆเนี่ยผมจะรู้สึกกล้ามเนื้อตึง เวลากล้ามเนื้อตึงและขยับไม่ได้เนี่ยมันเป็นสาเหตุเพราะว่า lactic acid ของในร่างกาย กรดในร่างกายของเราเนี่ยมันขึ้นมา มันทำให้กล้ามเนื้อเราอะเกร็ง กรดเนี้ยที่มันสร้างขึ้นมาได้ เพราะว่าเราขาดออกซิเจนในร่างกายครับ และนี่แหละคือเหตุผลที่เวลาว่ายฟรีสไตล์เนี่ยผมหายใจทุกๆสองแขน เพื่อที่จะได้มีออกซิเจนในร่างกาย ไอ้กรดที่อยู่ในร่างกายเวลาผมแข่งเนี่ยมันจะได้ไม่ขึ้นมาเร็วเกินไป เพราะถ้าผมกลั้นหายใจเนี่ยมันจะขาดออกซิเจนใช่ไหม แล้วเราใช้กล้ามเนื้อเยอะเนี่ยขยับไม่ได้ คงความเร็วไม่ได้ ผมถึงหายใจทุกๆสองแขนเวลาว่ายฟรีสไตล์ ก่อนที่เราจะกลับไปดูคลิปกัน สำหรับใครที่สนใจกีฬาว่ายน้ำก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง SwimmingLab จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้ SwimmingLab เรามีทั้ง Facebook Page มีทั้ง TikTok แล้วก็มีทั้ง Instagram สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอสั้นๆ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram กับ TikTok ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใน description เลย สำหรับใครที่อยากส่งวิดีโอว่ายน้ำของคุณมาให้ผมดูเนี่ย ก็ส่งมาได้ที่ Facebook ของ SwimmingLab เลย ลิงก์อยู่ใน description เหมือนกันครับ เราไปดูคลิปกันต่อ เรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลย เทคนิคต่อไปก็คือการโฟกัสทีละแขนเวลาดึงน้ำ ผมเห็นหลายคนแล้วเวลาว่ายฟรีสไตล์เนี่ยชอบหมุนแขนแบบเป็นเฮลิคอปเตอร์ คือมันไม่มีแขนไหนหยุดเลย ไม่มีแขนไหนหยุดเลย หมุนตลอดเวลา ไม่ได้นะครับ คุณจะจับน้ำได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แทนที่จะจับน้ำดึงน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจับน้ำได้แขนละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ไม่ ไม่เต็มประสิทธิภาพ และนี่คือเหตุผลที่ผมเวลาว่ายน้ำเนี่ย ฟรีสไตล์เนี่ย ผมจะโฟกัสทีละแขน ก็คือเวลาเหวี่ยงแขนไปก่อน แล้วพอผมจะปรับกล้อง เอ่อ ดึง ดึงน้ำทีละแขน ดึงน้ำแขนหนึ่ง แล้วก็เหวี่ยงแขน พอแขนนี้มาข้างหน้าแล้ว ค่อยดึงอีกแขนหนึ่ง ถ้าผมทำแบบนี้เนี่ย ผมจะสามารถโฟกัสได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แขนหนึ่ง ตอนดึง แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เวลาเหวี่ยงแขน แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาดึงน้ำนะครับ ผมจะทำใช้วิธีนี้แทนนะ จะได้จับน้ำได้ได้ดีขึ้นเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาว่ายฟรีสไตล์เนี่ยคุณไปข้างหน้าเพราะ สอง อย่างก็คือการดึงน้ำและการเตะขานะครับ อย่างอื่นคุณไม่สามารถไปข้างหน้าได้นะครับ สอง อย่างนี้เท่านั้น เรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลย เทคนิคต่อไปก็คือพยายามว่ายตัวยาวๆ ว่ายฟรีสไตล์ของผมเนี่ยผมจะเน้นว่ายตัวยาวๆ เหยียดแขนไปข้างหน้า ดึงน้ำให้สุด เหวี่ยงแขนไปข้างหน้า ดึงน้ำให้สุดไปข้างหลัง ผมจะเน้นว่ายตัวยาวๆ ตัวสูงๆเป็นหลัก เพราะว่าอย่าลืมว่าผมต้องจับน้ำทุกอณูเลย ตั้งแต่ทุกเปอร์เซ็นต์ ทุก movement ทุกการเคลื่อนไหวของแขนเนี่ยต้องจับน้ำได้หมด ผมจะไม่ปล่อยให้น้ำมันหลุดไปไหนเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาว่ายน้ำเนี่ยดึงแขนหนึ่งเนี่ยมันมีความหมายมาก ถ้าผมดึงน้ำจับน้ำได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันก็ว่ายได้ไม่เร็วเท่าที่ควรจริงไหม เพราะฉะนั้นเวลาว่ายตัวยาวๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยจับน้ำได้ดีขึ้น เหวี่ยงแขนได้ไกลขึ้น ยืดตัวได้ไกลขึ้น สำหรับใครอยากใช้เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าคุณลองเอาเทคนิคที่ผมบอกไปเนี่ยไปใช้กับตัวเองเนี่ยคุณก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ ผมก็หวังว่าเทคนิคที่ผมใช้สามารถทำให้คุณว่ายฟรีสไตล์ได้เร็วขึ้นและก็เหนื่อยน้อยลงนะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีว่ายฟรีสไตล์คุณสามารถเรียนว่ายท่าฟรีสไตล์ได้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ